กุ้งนะคะ แล้วก็ใส่บักมะระกินด้วยกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะบางนั้นกินไปแล้ว เริ่มกินไม่ได้พี่น้อง เออนั่นแหละค่ะมะระค่ะ กินเลย อืม เอ้ยนอมาเตอร์เมเตตำบักหุ่งใส่บักกอกค่ะ อันนี้คือกุ้งนะคะ แล้วก็ใส่บักมะระกินด้วยกันนะ อืม เพิ่นถามว่ากินมะระขมไหม ขมค่ะ กินย่ำใจขมแบบนั้น หรือมันจับ มะกอกหวานหวาน แซลมอนชิ้นอวบชิ้นโต กินมะกอกกินมื้อแรงหมดค่ะ กิมจิ อืม หัวตัว หัวตัวงามแห้ง คือจริงมันก็เป็นพวกมันกันล่ะ มัน ส่วนที่ไปดูที่กล้องแบบนี้มันเป็นอะไรทำไมมันตัด แบตหมดหรอ
它它黑掉，没有看，我不知道。
เออไม่เป็นไรหรอกช่างเนี่ย อุปสรรคหลายแห่ง ถ่ายคลิปอยู่ อุปสรรคเยอะมาก อืมกินก็สะตัว พริกหวานเลยนี่กรอบฮะ กรอบแบบ กรอบแบบหวานๆฉ่ำๆอ่ะ ทั้งกรอบทั้งหวานค่ะ หล่อนได้บักกอก เพิ่นว่าอย่าอมคันอมมันสิลุบลงคออืม ก็จังว่าอย่าอมบ่ติ มันกินบักกอกสามสี่มื้อมือแหลหมดค่ะ แหล่แบบแหล่บ่ออก ว้ายหวานจ่วยพี่น้อง อืม บักเขือขื่น แซลมอนจากสีส้มๆสดๆถือบักกอกแหลกอาตาดไม่ได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บอยู่ อืม สดต่อพี่น้องสดแห้ง มุนอุ้ยปุยไว้เนี่ย ว่าหุ่นหวานฉ่ำแห้ง ไม่ใช่ พริกหวาน เพื่อจะอยากกินกรอบๆไปล่างค่ะพี่น้อง ล่างลงไปนี่ก็ เอาไฟกล้องหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้มัดปากใส่ตู้เย็นไว้ กรอบแบบ หวานฉ่ำแห้งพริกหวานนะนะ อันซุ่มหน่วยจังซี่อืม สองหน่วยประมาณแปดสิบบาท หน่วยรุ่นเนี่ย อืม เขาก็สิคะกันมาหน่วยใหญ่หน่วยน้อย บ่รู้ว่าเขาสั่งบ่สั่งแต่ว่ายามมันได้มามันได้มาทีละสองหน่วยแปดสิบบาท น่ะ ส่วนหลายผักองุ่นอย่างซุ่มเสร็จ มันซื้ออยู่ห้างค่ะพี่น้อง นำตลาดสดกะ อ่าพริกแบบนี้บ่มีอะค่ะ อันแต่ว่าเป็นหน่วยกลมๆคือโคมไฟนะมี นั่นแหละค่ะ ของตลาดก็กินได้ของห้างก็กินได้กินได้หมดแหละพี่น้อง อืม ไทบ้านคือกัน เพียงคือได้ไปซื้อแต่ของอยู่ห้าง มันใกล้บ้าน บางเทื่อไปค่ำๆตลาดเขาเปิดยามมื้อเช้ากับยามบ่ายๆนั่นล่ะเดี๋ยวก็บากผักบางชนิดมันบ่มีหั้นนะ ได้เว้าสู่ฟังซื่อมันสิว่าอืม บางคนก็สิเบะปากนะ <laughs> นั่นบ่ นั่นเราก็จะไปแล้วพี่น้องเด้อทำไมมันอ้อยไอ้แยะจังเลยสั่นที่จริงมันกินไปแล้วค่ะ มันก็เลยมาต่อเกาะสองมันศูนย์ศูนย์ให้กล้องนะคะ ศูนย์ให้เจ้าของพร้อม อืม นะคะไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะบอกไปว่ามากกับที่บอกไปวนมานะคนแบบคนมันไม่มีสาระอะไร กินอย่างเดียวส่วนรวดอย่างเดียว พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันสุขสุขคนนะพี่น้องด้วยขอบคุณค่ะ